สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีตอนเช้าๆค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ตอนนี้นะคะเซียนส่องถ่ายคลิปอยู่ยังไม่ถึงเที่ยงนะคะ ก็เลยสวัสดีตอนเช้าได้อยู่เนาะถ้ายังบ่ฮอดเที่ยงเป็น Good Morning อยู่คุณพ่อคุณแม่ ก็เลยสวัสดีตอนเช้าหั่นนะ <laughs> คลิปนี้นะคะเซียนส่องจะพา เอฟ ซี นะคะมาตามแนวทางตัวเลขค่ะ แนวทางตัวเลขงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ก็คือมื้ออื่นนี่ละอุ้ยแป๊บๆนะคะ จะฮอดรัฐบาลไทยแล้ว มื้ออื่นจะเป็นมื้อตัดสินแล้วคุณพ่อคุณแม่ ว่าสิมูหรือสิจาสิถืกหรือสิถือกินนะคะ มื้ออื่นฮู้กัน แต่ว่าในระหว่างนี้ยังมีเวลาให้เฮาได้เบิ่งแนวทางได้หาแนวทางอยู่ มื้อนี้เบิดมื้อจะพา เอฟ ซี ตามให้ได้นะคะ อันใดว่าดีอันใดว่าเด็ดเจนซองมีหยังอยู่ในมือจะงัดออกมาให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งได้พิจารณากันทุกแนวทางแน่นอน คลิปนี้คือกัน ทีเด็ดห้ามพลาดนะคะเซียนซองไปได้ที่ดีที่เด็ดมาก เลขล็อกกองสลากว่าสั่นป้าดคือโพดคือโพดแต่สนี้ ให้เลขจับคู่มาสองหาง เลขสามโตสองหาง พร้อมกับแยกบนเป็นบนล่างเป็นล่างพร้อมว่าสั่นป้าดคือสิเป็นเลขล็อกของเพื่อนอีหลี เอาจังใดก่อนสิเขาไปรับชมรับฟังแนวทางที่ดีที่เด็ดในคลิปนี้ เขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วนะคะ ผู้ใดยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งอย่าลืมกดไว้ด้วยนะคะ เวลาทางช่องลงที่ดีที่เด็ดจะได้บ่พลาดกันเนาะ และก็ฝากให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ซอยคอมเมนต์มาบอกกันนำแน่นะคะ ว่างวดนี้เป็นจังใดนะคะ คอมเมนต์มาบอกว่าเลขชุดนี้เป็นตะคือไหมนะคะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเพราะว่าเซียนซองจอบอ่านอยู่ เออ มิดซีรีอยู่เออสิถือใจบ่บุฮือจังใดฮือสิเศร้านำเสนอซาสดีเนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะ ฝากคอมเมนต์มาบอกเซียนซองนำแน่มาพูดมาคุยกันนำแน่นะคะอ้าวคลิปนี้นะคะ ที่เด็ดเปิดมาคลิปแรกของมือเออคลิปแรกของวันนะคะ มาพอกันช่วงเที่ยงเที่ยงเนาะเซียนซองถ่ายคลิปอยู่ประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที <laughs> แม่นบ่ล่ะห้าสิบแปดนาทีตอนนี้คุณพ่อคุณแม่เออก็เลย Good Morning ได้อยู่นะคะ มาพอกันสายแน่จักหน่อยนะคะ แต่ว่าบ่เป็นหยังเบิดมือเลยหลักมือนี้นะคะเซียนซองจะนำเสนอแนวทางที่มีอยู่ในมือนี่อันใดที่ยังบ่ทันได้จัดการลงให้คุณพ่อคุณแม่วันนี้จะอัดลงให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าบ่อยากไปอัดใส่เสามือหวยออกเนาะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่อาจจะเบิ่งบ่ทันบางคนก็หาคลิปบ่เจอแน่นะคะ วันนี้ก็เลยอาจจะอยู่ด้วยกันนะคะ ยาวๆเลยนะคะ ไปจนฮอดพุละมื้อแลง สองสาม ทุ่มอาจจะยังมีคลิปอยู่นะคะ อัดแน่นอัดหนักอัดเต็มนะคะ เพราะว่ามื้อนี้เป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะมื้ออื่นก็จะฮอดรัฐบาลไทยแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนสิเบิ่งแนวทางตัวเลขมีแล้วล่ะกำลังสิเขียนแล้วล่ะแต่ว่า ขอเว้าอีหยังแน่เถาะเออ เมื่อคืนนี่โอ้ย ฮึบฮึบขึ้นคุณบอกคุณแม่ขอเว้าอีหยังแน่จักหน่อยเถาะนิดเดียวนะคะเออสินิดเดียวอีหลีบ่ล่ะนางขั้นโตได้เว้านี่พุ่นดิไปฮอดอันสามชั่วโมงก็บ่ได้เซาเว้าเพิ่นสิว่าอีกล่ะ เอ่อมีผู้หนึ่งเพิ่นโทรมาตอนสี่ทุ่มเนาะป๊าดเซียนส่องกำลังผ่อนคลายอยู่นะเบิ่งหนังอยู่เออกินน้ำเก๊กฮวยแน่นิดนึงนะคะกับซึมๆแน่นะคะ เพิ่นโทรมาหนูนึกว่าแม่นสิมาสั่งครีมหรือว่าแม่นสิมาถามอีหยัง เพิ่นโทรมามาบอกว่า อย่าเว้าหลายไหลว่าซั่นเออโทรมาว่าอยากติดตามอยู่ดิว่าซั่นเด้อยากติดตามอยู่แต่ว่าเว้าหลายโพดเออเว้าน้อยๆแน่เด้อสิได้ติดตามว่าซั่น เซียนส่องก็เลยว่า เอ๊ะเฮ็ดจั่งใดดีน้อถ้าสิตอบไปมันสิเสียน้ำใจเพิ่นบ่ซั่นดิเพิ่นอุตส่าห์อยากจะติดตามนะคะแต่ว่า อยากสิมาเปลี่ยนความเป็นตัวตนเฮาจังสิแหมคุณพ่อคุณแม่เออ เซียนส่องก็ว่าในคลิปนี้บ่มีคลิปใดที่หนูบ่นำเสนอตัวเลขเลยแต่บางที่นะคะก็เคยอธิบายไปหลายรอบแล้วเนาะอันดับแรกเลยหนึ่งนะคะบ่ได้อยากเว้าหลายแต่ว่าการเฮ็ดคลิปการเฮ็ดงานของหนูอย่างน้อยต้องสิบนาทีขึ้นไปนะคะอันนี้คืออันดับแรกนะคะที่เป็นหยังคือเว้าอ่าอันแนวอื่นเว้าหลายเนี่ยคือบ่ยกโชว์ตัวเลขคือบ่เว้าตัวเลขโลดนะคะนี่คือเหตุผลแรกนะคะเหตุผลที่สองนะคะก็คือ บางแนวทางนะคะบางอันบางเทื่อบางแนวทางจังเช่นแนวทางความฝันแน่นะคะมันต้องมีการอธิบายหรือแม้กระทั่งแนวทางที่ได้ตัวเลขมาเนี่ย ตัวเลขมันมาจากไสเจ้าของตัวเลขเพิ่นฝากหยังมาเว้าแน่นะคะนี่คืออันดับที่สองทำไมถึงพูดนานอ่ะถ้าหนูบ่เว้าโดนๆถ้าหนูบ่เว้าให้ละเอียด ถ้าบ่เข้าใจสิให้หนูดิบานนี่อ่ะมันเป็นจังซั่นนะคะอันดับที่สามเลยนะคะ บ่เว้าจังใดกับปากหนูอยู่ตรงนี้นะหนูสิบ่ให้หนูเว้าได้จังใดสิให้หนูเปิดคลิปมาแล้วเฮ็ด อยู่จั่งซี้ซั่นบ่เออฮอดเวลาเออเปิดคลิปขึ้นมาบ่ต้องสวัสดงสวัสดีบ่ต้องเว้าอีหยังทั้งนั้นเลยบ่ให้หนูแบบนั่งยิ้มอยู่ซื่อบัดนี้พอฮอดห้านาทียกตัวเลขโชว์แล้วก็กลับมานั่งยิ้ม อยู่จังซี่บ่จ้ะ อ่ามันทำไม่ได้นะคะแล้วก็เอ่อหนูรู้สึกว่าปัญหามันบ่ได้อยู่ที่หนู <laughs> ปัญหามันบ่ได้อยู่ที่หนูนะคะปัญหามันอยู่ที่คุณที่ คุณอยากเอาแต่ใจเอออยากเอาแต่ใจ อยากให้หนูเฮ็ดตามใจเฮ็ดตามที่เจ้าของต้องการคือต้องการให้หนูแบบเว้าหน่อยๆอ่ะความต้องการของคุณนะคะ แต่ว่าหนูเฮ็ดบ่ได้บัดนี้เออมันก็เลยเป็นทุกข์ถึงขนาดโทรมาหาหนูตอนสี่ทุ่มครึ่งเออเพื่อที่จะมาบอกให้หนูพูดน้อยๆบอกว่าอยากติดตามว่าสั่น แต่ว่าการที่สิติดตามคนผู้หนึ่งนี่เนาะหนูรู้สึกว่าควรจะ อยากควรจะต้องติดตามอ่า เขาเองเออเขาสิบอกว่าอย่างไรล่ะ ควรสิติดตามเอ่อ ความเป็นตัวตนของเขามากกว่าหั่นนะแม่บ่แม่นสิไปติดตามเขาแต่ เอ่ออยากให้เขาเฮ็ดตามใจเจ้าของสิคุณพ่อคุณแม่มันไม่มีใครนะคะที่จะสามารถทำให้ถูกใจ เราไปหมดซะทุกอย่างแม้กระทั่งตัวเราเองนะคะเซียนส่องเองยังบ่มักเจ้าของในบางอารมณ์แบบกำลังสิเฮ็ดอันนี้อุ้ยมันคือบ่ได้ใจเจ้าของแท้เนาะเจ้าของเฮ็ดบ่ถูกใจเจ้าของก็ยังมี ถ้าเพราะฉะนั้น มันเป็นไปได้อยู่บ่ที่คนอื่นสิมาเฮ็ดตามใจเฮาได้เบิดทุกอย่างเนาะคุณพ่อคุณแม่ต้องทำความเข้าใจสักนิดนึงนะคะหนูก็อยากให้ติดตามอยู่ดอกนะคะแต่บางเทื่อกะ บ่อยากสิให้มาเปลี่ยนแปลงเอ่อ ความเป็นตัวตนของหนูนะคะแล้วก็นี่ก็คือเป็นพื้นที่นะคะเป็นพื้นที่ของช่องหนูเองนะคะเป็นพื้นที่ของช่องบุญนำโชคนะคะหนูพอใจที่จะนำเสนอแบบนี้นะคะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยที่บางเทื่อนะคะมันก็บ่ถูกใจทุกคนนะคะบ่ถูกใจ เอฟ ซี ที่เบิ่งอยู่ตอนนี้เนาะอ่าอันนี้ก็ขอฝากไว้แน่นะคะแค่อยากจะอธิบายนะคะถ้าเกิดว่าบ่ถูกอกถูกใจบ่ติดตามกันกะ แล้วแต่นะคะอ่าโอเคเนาะแค่นั้นล่ะอือ เว้า เว้ามวนนี่นี่อืมเก็บไว้เมื่อคืนนี่ว่าสิอืมก็เลยอดจ้าไว้เออเจ้าเรื่องเจ้าของสติบ่ค่อยสมประกอบเมื่อคืนนี่เออมันแหวงไปนิดนึง <laughs> มันแหวงไปนิดนึงเมื่อคืนนี่คุณพ่อคุณแม่ก็เลยบ่อยากบ่อยากเว้าหยังก็ ปล่อยไปนะคะแค่ผู้เดียวนึงดอกอืมนั่นล่ะแค่ผู้เดียว เนาะแค่นั้นแหละค่ะอ้าวบานนี้มาเบิงนะคะที่ดีที่เด็ดเทียมมาฝากเห็นบ่นี่บ่เว้าได้จั่งใดถ้าโทรมาอีกถ้ามีคนโทรมาอีกถ้ามีคนมาคอมเมนต์มาสั่งอีกคลิปหนูจากสิบนาทีสิไปสามสิบนาทีนี่หนูสินั่งจมอยู่นี่ล่ะเบิดมือเบิดเว้นเลยคุณพ่อคุณแม่เอออุตส่าห์หาเลขหาแนวทางดีๆมาฝากเบิ่งแบบฟรีๆยังสิมาให้เฮาอยู่เนาะเออ นี่บางอันบางแนวทางนี่มีอ่าค่าใช้จ่ายนะคะที่หนูได้ซื้อมาหรือแม้กระทั่งโทรไปสัมภาษณ์เซียนต่างๆนี่หนูเสียเงินโทรไปให้นะคะเสียค่าโทรนะคะโทรไปสัมภาษณ์แล้วเอาตัวเลขมาแบ่งปันคุณแบบฟรีๆนี่นะ ยังมาหายยังมาว่ากันอยู่ก็โพดก็โพดสินะเนี่ยเออบอกมาแล้วมันขึ้นได้นี่พ่อนะคะบอกเจ้าของบ่ได้หายคุณพ่อคุณแม่เด้อหนูหายเจ้าของเศร้าเบานะคะเปลี่ยนอารมณ์นะคะเรามาดูแนวทางตัวเลขกันดีกว่านะคะหรือว่างวดนี้จะมีศูนย์กันนะ เซียนส่องเป็นศูนย์ศูนย์นะคะศูนย์ยังไงก็ยิ้มได้เหมือนเดิมนะคะเพราะว่าหนูไม่ค่อยพอปัว <laughs> เลข แนวทางนี้เนาะเพิ่นว่าเป็นเลขล็อกกองสลากหนูก็จะเขียนตามนั่นเลยเนาะ เลขล็อคกองสลากนะคะ แยกเป็นบนเป็นล่างเลยคุณพ่อคุณแม่อ่าบนนี้เพิ่นให้เลขสามโตมาสองหางนะคะ ส่วนล่างนี่เป็นเลขจับคู่สองหางคือกันโอ้ ลองเบิ่งเนาะ ว่าสิเปลี่ยนจังใดถ้ามาอีหลีก็สิเสียเพิ่นรู้ดอกเออว่าเป็นเลขล็อกกองสลากถ้าบ่มานี่ก็จักสิว่าจังใดล่ะเนาะเพราะว่าเจนซองกับบ่ฮู้คือกันนะคะว่าเลขมันสิมาสิถืออีหลีบ่นะคะ เห็นแนวทางดีๆเนาะมันน่าสนใจแล้วก็ตัวเลขบ่หลายก็เลยอยากเอามาให้คุณพ่อคุณแม่ได้พิจารณาการได้เบิ่งกันนะคะ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ เว้าถึงคอมเมนต์นี่โอ้ยเจอแต่ละมือแต่ละเว้นนี่หลายคักนะคะ หลายคักอีหลี แต่ส่วนใหญ่กะอ่าที่คอมเมนต์อันนั้นก็บ่ค่อยปกติปานใดนะคะบ่ค่อยปกตินะคะ อ้าวนี่ นี่เลยนะคะสำหรับแนวทางคลิปนี้ทีดีทีเด็ดนะคะก่อนวันหวยออกได้มาตามนี้คุณพ่อคุณแม่สำหรับแนวทางนี้เพิ่นบอกว่าเป็นเลขล็อกกองสลากว่าสั้น บนให้เลขสามโตมาสองหางหกเก้าศูนย์แล้วก็หกสองหกนะคะส่วนข้างล่างนี่ให้เลขจับคู่มาสองหางคือกัน สองแปดกับสามแปดว่าสั้น ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะ อ่าหรือจะจอบจะซ้อมดูก่อนก็ได้นะคะว่างวดนี้สิมาอีหลีบอสิเข้าบอนะคะถ้าเกิดว่ามาถ้าเกิดว่าเขางวดหน้าเดี๋ยวเซียนส่องตามให้อีกแน่นอนนะคะสำหรับแนวทางเลขล็อกกองสลากเนาะ เอาลองเอาไปพิจารณาเบิงหรือว่าคุณพ่อคุณแม่มักบอถืออกถือใจบอสำหรับตัวใดนะคะถือความฝันแม่เป๊ะเลยเลขตัวนี้ยังสิเนาะคอมเมนต์มาบอกกันน้ำแน่นะคะจอบซ่อมจอบอ่านอยู่เนาะ แคปหน้าจอนะคะ อ่าโอเค นะคะก็อย่างที่บอกเนาะคลิปนี้นะคะเป็นคลิปแรกที่เรามาเจอกันในวันนี้นะคะแต่บอกได้เลยว่าวันนี้น่าจะมีประมาณสิบคลิปได้นะคะที่เซียนสองจะจัดลงให้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ทั้งวันนะคะพักแล้วเนาะคุณพ่อคุณแม่หยุดงาน ห้ามหนีไปไสเออนี่คือคำสั่งว่าสั่นขอร้องเออเป็นการขอร้องดีกว่าเนาะอยากให้คุณพ่อคุณแม่นะคะคอยติดตามไว้ว่าวันนี้เซียนส่องจะนำเสนออะไรบ้างเพราะว่ามันเป็นทีเด็ดจริงๆนะคะใกล้มื้อแล้วมื้ออื่นก็จะออกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นฝากติดตามไว้ด้วยนะคะวันนี้คลิปเยอะหน่อยก็ฝากเข้ามาดูเข้ามาพิจารณากันหน่อยเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะขอจบไว้ก่อนเนาะเพราะว่าเวลาก็สมมาภาควรแล้วนะคะกะขอโทษขออภัยหลายนะคะเปิดคลิปมากกะจมไปแล้วประมาณสิบนาทีห้านาทีแล้วนะ <laughs> นะก็ตามนั่นละคุณพ่อคุณแม่อะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ